อ้อยมาแล้วจ้า รีวิวฟิตเนสที่ลอนดอนจ้า ฟิตเนสที่นี่มีชื่อว่า Anytime Fitness ค่ะ เป็นฟิตเนสที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ราคาอยู่ที่ สามสิบห้า ปอนด์ต่อเดือนจ้า เราไปดูที่ล็อกเกอร์กันเลยที่แรกเลยนะคะ ล็อกเกอร์ที่นี่คือกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายๆค่ะ กดรหัสแค่ สี่ หลักก็พอค่ะทุกคน แล้วก็เปิดแบบนี้เลยค่ะทุกคน ดูสิคะ กว้างใหญ่ไหมล่ะคะทุกคน สะดวกสบายสุดๆไปเลย เครื่องดื่มเขาก็มีให้เราด้วยนะคะ เขามีจำหน่ายค่ะ อ้อยว่าราคาแพงไปนิดนึงนะคะ อ้อยก็เลยไม่ซื้อจ้า อ้อยก็เลยเตรียมขวดเปล่ามาเพื่อจะมากดน้ำที่ตู้น้ำแห่งนี้ค่ะ อันนี้ฟรีจ้า แล้วรสชาติของน้ำที่นี่คืออร่อยค่ะ ถูกปากอ้อยเลยจ้าทุกคน เรามาดูในส่วนของเครื่องเล่นกันบ้างดีกว่านะคะ เครื่องเล่นที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นที่ปั่นจักรยานลู่วิ่งที่ปีนเขาโอ้ยคือดีๆสุดๆไปเลยค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญที่สุดคือเครื่องเล่นแต่ละเครื่องเล่นทุกสิ่งอย่างคือสะอาดมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าคนที่เขาเล่นเสร็จแล้วเขาก็จะทำความสะอาดเครื่องเล่นของเขาด้วยนะคะ ซึ่งอ้อยคิดว่าเป็นส่วนที่ดีค่ะ และอ้อยก็ทำความสะอาดทุกครั้งสำหรับที่อ้อยเล่นเสร็จทุกครั้งด้วยนะคะทุกคน เวลาที่อ้อยมาเล่นที่นี่นะคะ ก็อยู่ประมาณบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคน แต่ว่าแอบเสียดายไม่มีผู้ชายหล่อๆมาให้อ้อยได้มองเลยค่ะทุกคน และห้องที่อ้อยชอบมากที่สุดก็คือห้องนี้เลยจ้า เป็นห้องปั่นจักรยานค่ะ ซึ่งมีจักรยานให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ อ้อยชอบชอบค่ะห้องนี้ค่ะทุกคน และนี่เลยค่ะ เป็นมุมที่อ้อยชอบเช่นกันค่ะ ไว้สำหรับยืดกล้ามเนื้อค่ะ นี่เลยจ้าไฮไลท์เลยจ้าห้องน้ำที่นี่คือดีมากๆ สะอาดมากๆสุดๆไปเลยค่ะ มีแชมพูแล้วก็ยานวดผมด้วยนะคะ นี่เลยจ้า shower ก็คือแรงดีๆค่ะ อ้อยชอบชอบค่ะ สะอาดสะอาดค่ะทุกคนอยากจะแนะนำทุกคนจริงๆค่ะ กระจกก็บานใหญ่เวอร์สำหรับใครชอบส่องกระจกนะจ๊ะอ้อยชอบชอบค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญนะคะ ที่นี่เขามีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยค่ะทุกคน oh my god oh my god ดูสิคะทุกคน มีที่เป่าผมมีที่หนีบผมดัดผมด้วยค่ะทุกคนสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดหัวใจให้อ้อยด้วยนะคะใครอยากให้อ้อยไปรีวิวที่ไหนรีวิวอะไรในลอนดอนหรือว่าต่างประเทศที่ไหนก็คอมเมนต์มาหาอ้อยได้นะคะ เดี๋ยวอ้อยจะทำทุกคนดูแล้วก็รีวิวทุกคนดูค่ะทุกคนสำหรับวันนี้อ้อยต้องสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมนะคอมเมนต์มาหาอ้อยบ้างนะ อ้อยจะอ่านอ้อยชอบอ่านค่ะทุกคน